สวัสดีค่ะแม่แสงค่ะ
สวัสดีครับแม่แสงครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่แสงค่ะ
ครับ
เป็นคลิปแรกของงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567เนาะค่ะ
ครับผม
เป็นคลิปสุดท้ายนำค่ะคุณแม่ คลิปแรกกับโค้งสุดท้ายอยู่นำกันเนาะค่ะ
ครับ
ได้ยินว่าคุณแม่ฝันแล้วว่าซั่นคุณแม่ฝันเมื่อใดนอ
ตาม ครับ
ฝันแต่หลายมื้อแล้วล่ะ
ครับ
บ่แม่นคุณแม่ฝันหรอกลูกสาวฝัน
อืมครับ ลูกสาวเพิ่นฝันเพิ่นมาบอกสู่ฟัง
อ๋อลูกสาวฝันเนาะค่ะ
ลูกสาวฝันบัดนี้มื้อนั้นแม่ลุกขึ้นมานึ่งข้าวนึ่งน้ำล้างถ้วยล้างบวงเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ค่ะ
โมง2 โมงนี่ละเพิ่นก็เอิ้นไปหาเนาะ
ครับ อืม
ค่ะ
ก็ว่าแม่แม่มานี่หนูสิเว้าความฝันให้ฟังเพิ่นว่า
อืม ครับ
ค่ะ
ฝันก็แม่ก็เลยว่าฝันจังไดล่ะหนูแม่ก็เลยถามเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นฝันว่าเพิ่นนั่นขี่รถอยู่เทิงรถนั่นมีแต่คนอุ้มลูกน้อยเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
หนูก็อุ้มลูกน้อยเพิ่นว่าเทิงรถสองแถวนะ
ครับ
ค่ะ
บาดนี้ก็เลยถามเพิ่นบาดนี้เพิ่นก็แนมไปแนมมาเนาะเพิ่นก็แนมเห็นแม่นั่นขี่รถมอเตอร์ไซค์เป็นบาดนี้
อืม
รถเครื่องคันพอขี่หนีนั่นล่ะ
อืม
อืมครับ
ค่ะ
บาดนี้แม่ก็เลยถามเพิ่นรถเครื่องมันอันเพิ่นก็แนมเห็นรถโอ้เห็นเลขเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
เพิ่นก็เห็นเลขอยู่ในท้ายรถตัวแม่ขี่นั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็แนมไปเพิ่นก็เห็นเลขตัวแม่ขี่บิดไปเพิ่นว่าเอาเอาเอายายแสงขี่รถเป็นเพิ่นว่า
อืม
หนูก็ท้วงว่าแม่ขี่รถเป็นเพิ่นว่า
อืม
อืม
ค่ะ
เอาเอายายแสงขี่รถเป็นล่ะนั่นเพิ่นว่า
ครับ
บ้านนั้นก็แนมเมืองรถคันตัวแม่ขี่เพิ่นว่า
ค่ะ
เลขทะเบียนรถตัวแม่ขี่น่ะมัน115เพิ่นว่า
115
115
ครับ
แม่น
อืม
เพิ่นว่า115เพิ่นว่า
ค่ะ
บ้านนี้แม่ก็เลยตื่นยามมื้อเช้าเนาะโอ้เพิ่นแก้ให้ฟังแล้วบ้านนี้แม่เลยมาเบิ่งทะเบียนตัวจริงมัน
ครับ
ค่ะ
ทะเบียนตัวจริงรถคันตัวแม่ขี่เป็นนั่นในความฝันนั่น
ค่ะ
มันเป็น307
307
แมน
307
แมน
ทะเบียนอีหลีมัน
ทะเบียนอีหลีมัน307
ค่ะ แต่ว่าในความฝันนั่นเป็น115
แมน
อืม
ในความฝันทะเบียนรถน่ะมันเป็น115
ค่ะ
อืม
แต่ว่า
อืม
คนใดแม่คุณแม่ฝันคนนี้บ่ คนหน่อยโอ้ลูกสาว
ลูกสาว
โอ้ลูกสาว อันนี้หลานสาวเนาะครับเนาะ
อยู่ทางไหนตัวนี้หลาน
อันนี้หลานสาว
นี่หลานสาว
ครับ
ค่ะ
เพิ่นฝันแม่นนี่แต่เพิ่นฝัน
อืมครับ
โอ้แม่นแฮงแม่นบ่เพราะ
แม่น แม่น
ฝันว่า
ว่าที่ผ่านมามันเข้าตลอดแม่นบ่
เข้าตลอดคันเพิ่นฝันนั่นเข้าตลอด
ถ้าเพิ่นฝัน อืม
ครับ
ค่ะ
บ้านนี้ก็ฝันเห็นคนหลายหลายอยู่เฮือนเพิ่นว่าเพิ่นก็ซื้อ บ้าน เลขที่ไว้นำ27บ้านเลขที่แม่นั่น
อืม
ครับ
ค่ะ
ฝัน
บ้านเลขที่27
แมน
วันที่ 27
เพราะว่าเพิ่นฝันเห็นคนอยู่เรือนหลายเพิ่นว่าบอกคะ
แม่นเพิ่นฝันว่าจังซี่ฝันว่ามีคนเฒ่านั่น มาขอเอาลูกสาวเพิ่นผู้นี้ล่ะ
อืม
อ๋อลูกสาวผู้ย่างไปหันนี่บ่คะ
แม่นมาขอ ลูกสาวเพิ่นเอิ่นไปนำ เพิ่นว่ามามามา บ้านนี้ หลานสาวแม่ผู้ไปว่าหันน่ะก็ไปนำเขา
อืม
บ้านนี้แม่มันก็เอิ่นอย่าไปอย่าไปอย่าไปนำเพิ่น
อืม
มันก็บ่มา
ก็บ่กลับมาหาแม่
บ่กลับมาหาแม่บัดนี้
ไปกับผู้เฒ่า
ไปก็บ่เฒ่าบัดนี้แม่มันไปดึงแขนกลับมาเลย
อ
อืม
ไปืดึงแขนกลับมา
ม ผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ยิ่ง เฒ่าผู้ยิ่ง
อ๋อผู้เฒ่าผู้หญิง
แม่น ก็ไปดึงแขนลูกมันกลับมา
ค่ะ
บัดนี้ตื่นยามมื้อเช้ามาสองสามมื้อลูกมันก็ไข้หวัด
โอ
ไข้อยู่แต่ว่าเอามาได้
้
อืมครับครับ
อืมคนคิงลูกเนาะค่ะ
เอามาได้
อืม
บ้านนี้เพิ่นก็เลยซื้อบ้านเลขที่นำ
อืมครับ
ค่ะ
บ้านนี้อายุอีหนูนั่น13 ขวบ
13 ปี
13 ปีเนาะ
ครับ
แมน13 ปี
ครับ
อายุเพิ่นนั่น13
ค่ะ
ปี
ค่ะก็ขึ้นไว้แน่เนาะค่ะ
แมนก็ขึ้นไว้
ขึ้นไว้แน่เป็น
34
แน่
14เนาะค่ะขึ้นไว้แน่
แมนขึ้นไว้แน่13 14นี่ล่ะ
ค่ะกันไว้เพราะว่าฝันแนวนี้ต้องซื้อขึ้น
กันไว้
ครับ
ค่ะอย่าซื้อลงเนาะค่ะ
แมนกะซื้อกะ อย่าสิซื้อหลายเถาะ
บวกอายุขึ้นให้เนาะค่ะ
ครับ
แมน
ที่เพิ่นฝันว่า ผู้หญิงเอื้อนเอาลูกสาวไปนี่คนละมื้อแม่นบ่ครับกับฝันต่อว่าเห็นแม่ขี่รถได้
คืนเดียวกันเลย
คืนเดียวกันเลย
คืนเดียวกัน
คืนเดียวกันเลย
อืมครับ
อืม
คืนเดียวกันเลย
บ้านผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าไม่ยิ่ง
อืม
อืม ค่ะ
ฝันว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ขี่รถเทิงรถเมล์มีแต่คนอุ้มลูกน้อยเพิ่นว่าแม่นบ่ครับคุณแม่
ขี่รถสองแถว
ขี่รถสองแถวมีแต่คนอุ้มลูกน้อย
รถสองแถว
มีแต่คนอุ้มหน่อยเพิ่นก็อุ้มลูกหน่อยคือกันเพิ่นว่า
อืม
อืมบ้านนี้ลูกน้อยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
มันก็
ลูกหน่อยจักเป็นแม่หญิงผู้ชายเด้อแม่ก็บ่ได้ถามเพิ่นนะตรงนี้ฮู้แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นอุ้มลูกน้อย
อืมครับ
อืมแต่ก็ต้องมีหนึ่งแท้ล่ะถ้าเห็น
หัวเราเป็นลูกน้อยเนาะครับ
หนึ่ง
เด็กน้อยนี่
เลขต้องมาหนึ่ง
ค่ะ แต่สิหนึ่งหยังเท่านั้น
ครับแต่ที่
แต่สิหนึ่งหยัง
คุณแม่
สำคัญนี่คือ เพิ่นเห็นแม่ขี่มอเตอร์ไซค์เปลี่ยนนี่แหล้ว
นั่นแหละเพิ่นเห็นขี่แม่บิดมอเตอร์ไซค์ไป
อืม อืมครับ
บ้านเพิ่นเอ้ายายแสงขี่รถเป็นเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็แน่มึงรถเพิ่นเลขท้ายรถมอเตอร์ไซค์มัน115
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ มันไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่บ่ลูกสาวก็ดี
115 115 ก็งามอยู่เดะคุณแม่1551
อืม
แม่น
เพราะ
1551
1551
ว่างวดว่าหันมันดังแฮงเนาะ 15คุณแม่
ครับ
แม่นของแม่ก็ดังบ่ออกเลยมันอาจ
มันบ่ออกค่ะบ่แน่ค่ะ
อายุคุณแม่นี่
สิมางวดนี้ก็เป็นได้
ค่ะ
ครับอายุคุณแม่สิ
อายุคุณแม่จักปีเนาะ
เท่าไรนะครับ
63
63นั่น
63 ปีค่ะ
63ก็งามอยู่แล้วเดะนี่เผื่อไว้ถ้าคณะ63
63 ปี
ค่ะ
<laughs>
64 63 64เพื่อขึ้นเพื่อลงเพราะว่า
ก็ซื้อ
ครับ
เพื่อขึ้นเพื่อลงแน่ล่ะเนาะมันก็
อืมครับ
ค่ะ
เป็นแนวทางเนาะ
ครับแนวทาง
ค่ะ
เป็นแนวทาง
เพราะว่าเพิ่นฝันเห็น
กะซื้อเบิ่ง
ครับพอเพิ่นฝันเห็นแม่ขี่มอเตอร์ไซค์เป็นเพิ่นว่า
แมน
ก็เอาอายุแม่ติดไว้นำแน่เนาะครับเนาะ
15 นี่มันเป็นเลขของคุณแม่งวดว่าหันมันบ่ทันออก
แม่ แมน
ครับ
แต่ว่าคุณแม่ก็ว่าคุณแม่ฝันคักงวดว่าหัน
แมนปัน
ครับ
แต่มันไปออก16 เนาะ
ผัก มันไปออก
อืม
ผิดแต้ม
น้อยเดียว
16 พีแต้มหนึ่งยังวะ
หนึ่งค่ะมันขึ้นแต้มหนึ่งเนาะค่ะ
มันขึ้นไปแต้มหนึ่ง
ค่ะ แต่งวดนี้ก็มาฝันเกี่ยวอีกว่า 15 ฝันเห็นเนาะ
บ้านนี้เพิ่นก็มาฝันเพิ่นมาฝันเห็นอีก
ตัวนี้ลูกสาวฝันเห็น
แม่นลูกสาวฝันเห็น
ค่ะ
ฝันเห็น
115
ลูกสาวฝันเห็นแม่ขี่มอเตอร์ไซค์เปลี่ยนเพิ่นว่าครับ
แม่น ขี่มอเตอร์ไซค์เป็น
ค่ะ
ก็เอาอายุแม่ติดไว้นำแน่เนาะครับเนาะเพื่อมันออกอายุแม่ครับ
แม่น
บ่แม่นแต่ว่าเห็นคุณแม่ขี่มอไซค์เป็นเนาะค่ะ เห็นเลข
อืม
ท้ายมอเตอร์ไซค์พร้อม
เห็นเลขท้ายมอเตอร์ไซค์พร้อม115
115
นี่แหละครับสำคัญคือตัวนี้แหละครับ
อืม
สำคัญคือตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
จะเป็นเห็นในความฝันก็ดีหรือจะเป็นป้ายทะเบียนจริงก็ดีเนาะครับเนาะ
ลอง แม่น แม่น
ก็ติดไว้นำจักหน่อยครับกันไว้
ค่ะ
ก็ ลองซื้อเป็นแนวทางเบิ่งผู้เว้านี่ก็สิซื้อคือกันล่ะ
ครับแนวทางเบิ่ง ครับ
ค่ะเทื่อมีโชคเนาะ
เพื่อเนาะครับเนาะเพื่อมีโชค
<laughs> เพื่อมีโชคมีลาภ
คุณแม่
เพื่อมีโชคใหญ่ครับ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ
แม่น
เป็นแนวทางของแม่แสงค่ะ ที่ลูกสาวเพิ่นฝันและเพิ่นก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง
แม่น
ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณแม่เบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567เนาะค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณแม่แสงหลายๆค่ะ ที่แม่แสงบ่แพงตัวเลข ขอบคุณค่ะ คุณแม่ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแม่แสงครับ
ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่แสงค่ะ แม่แสงเพิ่นเว้าสู่ฟังค่ะ เพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นฝันเนาะค่ะ ลูกสาวเพิ่นฝันว่าเห็นเพิ่นนี่ ขับมอเตอร์ไซค์เป็นบิดมอเตอร์ไซค์เพิ่นว่าค่ะ และแนมไปเห็นเลขเนาะค่ะ อยู่ท้ายมอเตอร์ไซค์เพิ่นว่าค่ะ เป็นเลข3ตัวเลขตัวนั้นก็คือ115 115เป็นทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ในฝันค่ะ ค่ะ ส่วนทะเบียนจริงเนาะค่ะ ทะเบียนเลขมอเตอร์ไซค์จริงก็คือ307 307ค่ะ แล้วก็27 27เป็นบ้านเลขที่ค่ะ13 13นี่เป็นอายุของหลานสาวเนาะค่ะ63 63เป็นอายุของแม่แสงค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของ ลูกสาวแม่แสงค่ะ ที่ลูกสาวเพิ่นฝันและเพิ่นก็มาเว้าสู่แม่ฟังเนาะค่ะแม่ก็มาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับแม่แสงเบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่1กุมภาพันธ์2567นี้เนาะค่ะก็อย่าลืมตัดน้ำกลับน้ำหมุนน้ำเด้อค่ะท่านผู้ชมตัดกลับหมุนค่ะกันไว้ค่ะมักตัวใดเอาตัวนั้นเนาะค่ะชอบตัวใดเอาตัวนั้นค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวยจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิร์ดสุขูสุคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเดี๋ยวรับชมรับฟังต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ